สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็มาทำตอนเช้า หัวข้อคลิปก็เตือนผู้ปลูกเรียนครับ ไอ้ที่ผมออกมาเตือนนี่ ผมเอ็นดูนะครับ โดยที่ผมก็เคยศึกษาเกี่ยวกับด้านการเกษตรมาก่อน แล้วก็ผมก็ได้ลงพื้นที่ ว่ารู้ๆ อยู่ใช่ไหมครับ เรียนพันธุ์ ผมจะยกตัวอย่างว่าเรียนหมอนทอง หรือว่า <laughs> เรียนชะนีนี่ เมื่อก่อนนี่ทางใต้มันไม่มีใช่ไหมครับ ถ้าใครจะเอาเรียนมาขายต้องไปทุกมาจากอื่น อย่างผมบอกว่าจากจังหวัดไหนนะ ถึงทางใต้มันมีแค่เรียนบ้านครับ มันมีแค่เรียนบ้าน แล้วท่านคิดไหมล่ะครับว่าเรียนพันธุ์นั้น ว่าทำไมจึงไม่มี ว่าที่ทางใต้ คือทางใต้บ้านเราหมายถึงผมแหลงว่าพัทลุง คอน ตรัง สงขลา ทำไมมันไม่มีเรียนพันธุ์เมื่อก่อน ก็เพราะว่าเขาเคยเอามาปลูกครั้งหนึ่งแล้ว มันก็ตายครับ มันรอดน้อยมาก ไอ้ที่รอดอยู่บ้างก็คือตามริมคลอง ปลูกปนกับต้นสาคู คือบางคนว่าริมคลองมันรอด ก็มันรอดนะครับ เพราะว่าริมคลองบางจุดมันที่มันสูง ทีนี้ผู้ที่เอามาปลูกเป็นสวน ส่วนใหญ่ก็ตายหมดครับ และรุ่นก่อนนั้นก็หลายปีมาแล้ว เพราะผมเมื่อก่อนนั้นนะ ผมมีรถหกล้อครับ <coughs> เคยไปทุกพันธุ์เรียนมาจากจังหวัดอื่น ว่ามาปลูกทางใต้ ทางพัทลุงเนี่ยครับ ที่ตรังเนี่ยครับ เพราะผมมีหกล้อเมื่อก่อน ผมค้ารำค้าปลายแล้วก็มีโรงสี เขาจ้างให้ทุกพันธุ์กล้าเรียนมา ก็ที่จังหวัดตรังก็ปลูกกันเป็นสวนหลายสวนครับ แต่ผลสุดท้ายก็บางสวนก็รอด รอด แล้วก็พอรอดแล้วก็มันจะเป็นลูกอยู่ได้ก็ประมาณ 3 ปี มันก็ตายทีต้น นี่ต้นก็ตายหมดครับ เนี่ยเป็นอย่างเนี้ย ก็ตั้งแต่นั้นมาก็มันไม่ค่อยนิยมปลูก ก็เพิ่งตอนนี้เลยครับ เริ่มจากไอ้ที่ 5 ปีที่ผ่านมานั้นก็เริ่มมีการปลูกกันอีกนะครับ เรียนพันธุ์ ที่เขาได้ปลูกกันมากก็เพราะว่าผู้ที่ขายกล้าพันธุ์เรียนนั่นครับส่งเสริม เพราะเขาได้ขายกล้าพันธุ์เลยครับ เขาก็เลยส่งเสริม เขาเอาวิชาการมาจะบอกให้ฟังว่าปลูกเช่นนั้นเช่นนี้ครับ ก็เลยคนก็ทำตาม ฉีดฮอร์โมนอะไรกันไว้แล้ว เอาดินแดงมาพูนแล้วปลูก ก็ต่อไปผมมีเข้าเรื่องว่าทำไมเรียนที่เอามาปลูกไอ้ที่ว่าสามจังหวัดแก่ๆ บ้านเรานี่ ที่มันชอบตาย ก็เหตุผลที่ว่า เริ่มจากอากาศครับ อากาศมันไม่ได้ อากาศมันร้อนครับ แหลงกันตรงๆ ทีนี้เรียนที่เขาชอบอุณหภูมิจริงๆ กันครับ 20 ถึง 30 องศานะครับ ย้ำนะ อุณหภูมิ 20 ถึง 30 องศา เรียนก็จะชอบครับ แต่ถ้าว่า 35 ถึง 40 แล้วนี่ เรียนก็ทำท่าเหี่ยวเฉาตายครับ เป็นเช่นนี้แหละ ไปถามที่บ้านเรามันมีไหมล่ะครับ อากาศที่ว่า 20 ถึง 30 องศา บางคนว่า น่าจะไม่มีหลวง มันมีครับบางที่ ด้วยที่ใกล้เขาหรือทำเหมือนควนสูงๆ แล้วครับ มีบ้าง บางที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันต้องอยู่ที่ว่ามีต้นไม้อื่นด้วย มีป่าไม้เบญจพรรณอยู่ด้วย เรียนจึงไม่ตาย ด้วยเหตุผลที่ว่าเรียนนั้นต้องการออกซิเจนมาก แล้วต้องการลมเย็นเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งบ้านเรานี่มันไม่มีลมเย็นนะ มันมีลมร้อน เหมือนออกจากไดร์เป่าผมอยู่ พัดร้อน แล้วเรียนจะรอดพรือล่ะครับ นักวิชาการทั้งหลายที่ขายพันธุ์เรียนนั้น รู้ไหม หรือว่ารู้แล้วทำมึน ไม่เอามาบอกลูกค้า หลอกขายพันธุ์เรียนไปวันๆ <laughs> ได้หลุย <laughs> โอ้ ชูรวยแล้วขายพันธุ์เรียนกัน ทีนี้ปลาหนูพาปลูกตายทีต้นสองต้นก็มาซื้อใหม่แล้ว พาไปซ่อม ซ่อมกันเหนื่อยแล้วบางส่วน ยิ่งอากาศร้อนๆ พันนี้แล้ว ต่อให้เรียน 3 ปี 4 ปีก็ยังตายยืนต้นนะ อากาศร้อน แล้วก็ลมก็ร้อนที่พัดมา น้ำก็แห้ง จริงๆ แล้วเรียนนี่ครับ การปลูกเรียนนี่ เราไม่ต้องรดน้ำก็ได้ บางคน โอ้ เดี๋ยวก่อน ไม่รดน้ำก็มันเรียนตายเลยหลวง ถ้าว่าที่ว่าทำเลดีๆ ไม่ต้องรดน้ำครับ แค่ทำให้ตอนว่าปลูกเรียนนั้น บางคนก็ทำไมก็ต้องยกโคกให้สูง ก็เพราะว่าตอนแรกนั้นก็ต้องยกโคกก่อนให้สูงกว่าพื้นดินเดิมนิดนึง ย้ำว่านิดนึง มันไม่ใช่เทียมเอวเหมือนนายโยนะ นายโยพูนกันเทียมเอว ครึ่งรถดำ เมื่อจริงๆ แล้วก็ให้สูงกว่าเดิมนี่ประมาณก็ ย้ำนะว่าไม่เกิน 50 เซน หรือประมาณก็ 30 เซนถึง 50 เซน โคกที่สูงนะ โคกที่สูง 30 50 ทีนี้พอปลูก พอเรียนมันติดแล้วนะ ติดแล้ว ทรงพุ่มดีแล้ว ก็พูดได้ว่าได้ประมาณ 1 ปี ก็เริ่มตกแต่งริมโคนครับ เพราะว่าเรียนมันติดแล้ว เจริญเติบโตแล้ว ให้สังเกตใช่ไหม ที่ว่าที่โคนต้นนั้น โคนต้นที่ริมเบิ้นนั้นมันจะมีรากอยู่ ไอ้อันนั้นรากหายใจหรือรากสำรองมัน เราต้องปล่อยให้มันหล่ออยู่ ให้มันหล่ออยู่ แล้วก็ทีนี้เราหาไอ้วัชพืชมาทับถมรอบๆ รอบๆ ไอ้ที่เราพูนโคนเหมือน ไอ้ที่เรายกเหมือน เพราะมันต่ำใช่ไหม อาจจะเป็นหยวกกล้วยหรือว่า ใบไม้ เอามาตั้ง ตั้ง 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 ตั้งออกไป ว่าประมาณสักแรกๆ นะ ตั้งรองพื้นไว้ประมาณสักว่า 2 เมตรโคน รองพื้นไว้ พอเสร็จแล้วก็หาไม้ครับ ไม้พุก กิ่งยางพุกก็ได้ เอามาตั้งครับ ตั้งตรงกลาง หรือไม่ก็ไม้ไผ่ก็ได้ มาตั้งยังนะ ทีนี้บางคนว่าแล้วถกถุงไม้ละหลวง ถุงโปร่งไม่ต้องไปทำให้มันลำบากนะ ก็เอาไม้ไผ่มาตั้งครับ ว่าคือตั้งให้มัน ว่าไม่ต้องให้ถึงโคนนะ มันก็ให้ถึงแต่ว่าโคนคุกนะ เพราะเราทำคุกไว้ใช่ไหม เราทำคุกนะ ถึงเราก็ตั้งริมคุก แล้วก็ให้มันหลอกไปด้านนอก หลอกไป แล้วต่อไปก็เอากะวัชพืชมาทับถมอีกเลยครับ เพื่อทำมายาให้รากเรียนมันได้ขึ้นไปดูด แล้วก็มันเกิดความชื้น มันอมความชื้น ทีนี้กันใน 1 เดือนเราไม่ต้องรดน้ำก็ได้ กรณีว่ามีหยวกกล้วยเอาไปใส่ไว้ด้วยนี่ น้ำมันจะอยู่ในหยวกกล้วยนั้น ไม่ต้องรดน้ำก็ได้ มันตั้งฝนตกกันบ้างเนี่ย แบบนี้เนี่ย เมื่อก่อนเขาปลูกกันนะ ผมมาเคยไปดูที่สวนก็ แต่ว่าโบรุ่นใหม่นี่มันทำแบบแปลกๆ พิเรนทร์พิเรนทร์ มันตั้งสปริงเกอร์ <laughs> รดน้ำ มันสิ้นเปลืองครับ เมื่อก่อนเขาใช้อาศัยความชุ่มชื้นของดินปลูกเรียน ไม่ใช่ตั้งสปริงเกอร์รดน้ำอยู่วันสามหนเหมือนเดี๋ยวนี้ ถึงรดอย่างไรก็เปล่านะครับ อีกอย่าง ทำเลปลูกเรียนนี่ต้องเป็นทำเลที่ว่าอยู่ใกล้เขา หรืออยู่ใกล้ป่าไม้เบญจพรรณ คือพูดง่ายๆ ว่าถึงอากาศร้อน 30 องศาแล้วก็ลมที่พัดมันเป็นลมออกซิเจน พัดเย็นๆ มาต้องใบเรียนเนี่ย เรียนจึงจะเจริญเติบโตแล้วก็ไม่ตาย เราต้องเลือกที่ ไม่ใช่ว่า นี่ตอนนี้ตามผมเห็นบางคนนั้น มาถมที่ขึ้นสูงแสน <laughs> กลางทุ่งนา แดดร้อนเปรี้ยงๆ นกบินผ่านก็ไม่ค่อยได้ ร้อน <laughs> นกก็ไม่กล้าบินผ่าน ทีนี้พอถมขึ้นสูงแล้ว เอาดินแดงหรือดินกรวดมายกคุกขึ้นสูงแล้ว <laughs> ประมาณแต่หัวเข่ากัน แล้วก็ตั้งสปริงเกอร์รดน้ำ แล้วก็เอาเน็ตดำมาปิดทำหลังคา แล้วมันจะอยู่ได้อย่างไรล่ะครับ ความร้อนมันสูงเกิน อุณหภูมิทะลุขึ้นไป 40 องศา เกือบๆ 40 องศา แล้วลมที่พัดมันก็ร้อน กะเรียนมันก็ตายสิครับ ถึงมันไม่ตายก็มันโตช้า แต่ว่าพวกขายพันธุ์กล้าไม้แนะนำว่าพยายามรดน้ำเลี้ยง ก็บางคนไม่พักไปไหนแล้วนอนเฝ้าสวนเรียนกันแล้ว เฝ้าแต่รดน้ำเรียน <coughs> แล้วมันคุ้มไหมล่ะครับ ท่านทำอยู่เช่นนี้ไม่ต้องทำเลย <laughs> ก็ผมว่ามันไม่เหมาะสมนะครับ ถ้าที่เราไม่ดีก็ไม่สมควรปลูกครับ ปลูกเรียน เพราะมันดูแล ทั้งทำดูแลยาก มันไม่ยาก ทั้งทำให้ถูกต้องตามหลักการ คือมันต้องอยู่ที่ทำเลที่ดี เหมือนที่ผมว่านะ ต่อไปการล้อมโคนก็ล้อมแบบผมว่านะครับ ให้ใบไม้มาทับถม ทับถม เกิดความชื้น แล้วก็รากเรียนมันก็ขึ้นมา ดูดอาหาร แค่นี้มันก็เจริญเติบโตแล้ว บางคนว่าแล้วใช้ปุ๋ยสูตรไหน จริงๆ แล้วเรียนเขาไม่ใส่ปุ๋ยนะ ถ้าใส่ปุ๋ยมากกันมันไม่ดี มันทำให้ไส้เรียนนั้นมันอ่อน คือไส้เรียนอ่อนหมายถึงว่า พอเราใส่ปุ๋ยบำรุงมันจะขึ้นเร็ว มันขึ้นเร็ว ต้นเรียนนะ ไม่ใช่ต้นยางนะ <laughs> ถ้าเหมือนต้นยางมันก็นิยมใส่ปุ๋ย ก็ได้กรีดเร็วๆ แล้วก็กรีดที่เปลือก ทีนี้เรียนก็ไม่นิยมใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ให้อาศัยว่าให้เรียนหากินตามธรรมชาติ ต้นมันได้แข็งแรง ทรงพุ่มได้แข็งแรง ก็ไม่ใส่ปุ๋ย เมื่อก่อนนั้นนะ ด้านวิชาการที่ผมไปเห็นบางคนว่าแล้ว ที่ว่าแหลงนี่ปลูกบ้างไหม ผมก็ปลูก แต่ผมปลูกน้อย ผมปลูกแต่ปลูกไว้ตามหว่างต้นไม้ หว่างต้นมะฮอกกานีผมปลูกไว้ แต่ว่าการปลูกไว้ที่หว่างต้นไม้มันไม่ต้องดูแลอะไรเลย มันจะขึ้นไปเอง แต่มันจะขึ้นสูงนะ เรียนมันจะขึ้นสูง บางคนว่าแล้วขึ้นสูงแล้วเอาพรือ ก็ผมไม่คิดอะไรมาก ผมเอาไว้ขายเรียนหล่นครับ เรียนหล่นเราไม่ต้องขึ้นไปตัด ถึงการขายเรียนหล่นนี่ขายดีนะครับ บางคนว่าแล้วเรียนหล่นขายดี โบ๋แก่ๆ มาสั่งมา ถ้าว่าหล่นนั้น เว้นไว้กูหน่วยปูน เว้นไว้ให้หมายถึงก็ซื้อ ก็มองว่าเรียนหล่นนี่ไปถึงก็ฉีกกินได้ทันที ไม่เสียอารมณ์ ไส้ไม่แข็ง แล้วก็เจ้าของก็ไม่ฉีดยาเข้าในไส้เรียน ปลอดภัย อีกอย่างแล้วคนรู้จักแล้วมันคงไม่ทำ เพราะถ้ามันฉีดยาเข้าในไส้เรียน กูพากินแล้วกูตายก็ มันเจ้าทางนั้น มันก็ตกเรื่อง ก็เลยก็เขาก็นิยมซื้อเรียนหล่น ทีนี้เรียนที่ว่ามันสุกบนปลายแล้วหล่นนวล ขายดีนะครับ ขายคนแก่ๆ บ้านนั้น ทีนี้ของผม ผมก็ปลูก ไม่ใช่ผมไม่ปลูกนะ แต่ผมปลูกแบบว่าผมดูแลน้อยมาก ดูแลเรียน วิธีปลูกของผมก็เหมือนที่ผมว่าเนี่ย ผมเอาไอ้หญ้ามั่ง ไอ้ไม้พุกมั่ง เอามาใส่ก็ ไอ้ที่ว่าปลา ว่ารอบๆ โคนมัน ไอ้ที่ห่างจากโคนนั้น แล้วก็ผมรดน้ำ ลางทีก็สัปดาห์ครั้ง ทั้งแล้งๆ สัปดาห์ครั้ง ลางทีก็ลืม ไม่ใช่ได้รด แต่ว่าไม่พรือ ดินจะชุ่มชื้นอยู่ครับ ให้สังเกตครับ ใบเรียนที่ว่าสมบูรณ์นั้น ใบมันจะหนา ยอดมันจะพอง ไม่ใช่ยอดเหียนอีตายอยู่ ถึงรดน้ำพรือมันก็ตายนะ นี่ตอนนี้นี่ ไอ้ที่ผมรู้ ตายกันหลายสวนแล้วเรียนนะ เริ่มจากยอดมันเริ่มเหียนๆ แล้วก็ตาย ทีนี้รู้ไหม พอเรียนตาย ทำพรือก็โทรไปปรึกษาทางนู้นว่าที่เรียนได้ตาย อันขาดการฉีดฮอร์โมน ถึงฉีดอย่างไรก็มันตายเลยครับ กันอากาศร้อนแล้วลมก็ร้อนนั้น มันหลอกขายฮอร์โมน มันไม่มีความจริงนะครับ ฮอร์โมนนี่มันเพียงแต่น้ำนี่ครับ แล้วก็วิตามินเล็กน้อย มันไม่สามารถไปรักษาต้นทุเรียนให้มันรอดได้หรอกครับ ต้นไม้ทุกชนิดเขาก็มีวิธีรักษาตัวเองของเขานะครับ รักษาต้นของเขาให้มันรอดทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามันแข็งแรงแล้วก็มันรอดทุกสิ่งนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจมาก ไม่ต้องเอาวิชาการไปเข้าครับ วิชาการตั้งมากแรงมันมากเบี้ยใช่ไหมครับ เนี่ยเหมือนที่ผมว่านะ ผมก็บอกให้ฟังแล้วว่าเรียนหล่นขายดีหวาเรียนตัด ก็ว่าคลิปนี้ก็ผมก็มาเตือนผู้ปลูกเรียนว่าอย่าลงทุนให้มากเกินไป แล้วท่านจะเสียใจครับ ตั้งพอเรียนตายหมดสวนนั้น ถ้ากรณีว่าที่ว่ามันไม่เหมาะสมมาปลูกเรียนนั้น ถึงเรียนได้รับผลแล้วก็ พอได้ 3 ปีก็มันเริ่มตายทีต้นทีต้น แล้วมันตายหมดสวนเลยท่าน ไม่คุ้มค่าลงทุน รู้เสียกันเถอะนะ ไอ้โบ๋ที่ว่ารู้มากทั้งหลาย เด็กรุ่นใหม่ นักวิชาการรุ่นใหม่ มันต้องไปแลตัวอย่างไอ้เรียนเก่าๆ แก่ๆ ที่เขาปลูกไว้นานแล้ว ว่าเขาปลูกกันพันพรือ ไม่ใช่ว่านักวิชาการรุ่นใหม่พูนคุกก็ปลูกอะดินแดงนี่ รู้แล้วว่ามันก็สะสมความร้อน ก็มันก็สักพักก็มันตายหมด ผมการันตี <laughs> ยังไม่ถึงครึ่ง <laughs> ใน 100 ต้น ตายแล้วไม่รู้ยังเหลือสักสี่ห้าต้นว่าพรือ ขอจบคลิป ก็ฝากถึงผู้ขายพันธุ์เรียนทั้งหลายนะว่าอย่าหลอกคนนักแรง อันหลังคนว่าพอเขามาขาย เขามาติดต่อซื้อพันธุ์เรียนนั้น ทำพรือใช้ได้ ถามว่าไปตรวจสอบแปลงให้ แล้วแนะนำให้ อยู่กลางทุ่งร้อนเป้งๆ โบ๋ไปตรวจสอบแปลง ทำเบื่อกันร่ม แล้วเรียนมันอยู่พรือล่ะ พวกนักวิชาการทั้งหลาย โบ๋ไปสำรวจแปลงเรียนก็กันร่มอยู่เลย ทั้งที่เรียนอยู่ไม่พักกันร่ม แค่ใส่หมวกแก๊ปไปก็ไปได้แล้ว เพราะอากาศมันไม่ร้อน ตั้งตราบใดเรากันร่มเข้าแปลงเรียนนี่ เรียนก็มันอยู่ไม่ได้แล้ว มันตายชาติแล รู้เสียกันนะ นักวิชาการทั้งหลาย ไอ้โบ๋ขายพันธุ์เรียนทั้งหลาย ขอจบคลิป